สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube มีคนสอบถามผมเรื่องการติดตั้งดาวไลท์นะฮะ แล้วเราก็ไปดูการติดตั้งแล้วก็มีข้อแนะนำว่าดาวไลท์เนี่ยจะมี2แบบนะฮะ แบบตื้นนะคือแบบตื้นรุ่นนี้ ก็แบบลึกคือรุ่นนี้ นะแบบลึกนี่ถ้าเกิดเราติดที่สูงเนี่ย เพดานที่สูงหรืออะไรเหมาะครับแสงมันจะกระจายลงมาไม่ค่อยมีปัญหา ทีนี้เราจะมาเน้นแบบตื้นเพราะโดยมาก ที่เราติดทั่วไปเนี่ย บ้านเนี่ยฝ้าบ้านเราเนี่ยจะความสูงมันจะมีจำกัดใช่ไหมเราก็ใช้ตัวเล็กติดเนี่ยอย่างกรณีตัวนี้ ที่ผมจะติดตัวนี้ เจาะฝ้าเนี่ยนะ3ดวงเนี่ยผมจะใช้ อย่างตัวสั้นนะฮะ อย่างสั้นนะฮะซึ่งเขาทำออกมามีขาย เพราะอย่างสั้นเนี่ยมันจะได้เปรียบ คือเราใช้อย่างลึกเนี่ยแสงมันก็จะไปอยู่ไม่กระจายลงมา ฉะนั้นเราใช้อย่างสั้นเนี่ยเราจะได้แสงจาก หลอดที่มัน โผล่ลงมาเนี่ยครับ ทำให้แสงด้านล่างนี่สว่างมาก นะฮะ ก็เลยนำเรียนว่าการติดดาวไลท์ต้องดูลักษณะด้วยนะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นฝ้าที่สูงหรือว่า เราไม่ต้องการแสงสว่างข้าง แบบลักษณะที่ผมแสดงเนี่ยจะได้แสงข้างด้วยเพราะแสงมันจะสะบัดออก แล้วก็แนวตรงนะฮะฉะนั้นต้องเลือกความลึกของดาวไลท์ด้วย นะว่ามันเหมาะสมไหม นะอย่างกรณีตัวบนเนี่ยนะครับตัวบนเนี่ย นี่เลยผมเลยแนะนำให้ดูเลยครับนี่ ตัวบนเนี่ยสูงฮะ ถ้าเปิดกลางคืนเนี่ยแสงสว่างมันกระจายลงมาสว่างมากเลยครับ แต่นี่เหมาะสำหรับระยะสั้นระยะ พื้นที่ที่เราความสูงมีจำกัดนะฮะ ผมก็เลยนำเรียนเปรียบเทียบให้ฟังสิ่งที่เป็นประโยชน์2อย่างให้เพื่อนๆได้ทราบครับผมช่างปานเมืองนนท์ครับ